คืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง แสงจันทร์เต็มดวงสะท้อนบนผิวน้ำที่นิ่งสงบ ทุกคนรู้ดีว่าวันนี้คือวันลอยกระทง วันที่เราจะปล่อยสิ่งไม่ดีลอยไปกับสายน้ำ แต่ในบางที สิ่งที่เราปล่อยไปอาจจะไม่ยอมจากเราไปไหน และบางครั้งมันอาจจะค่อยๆลอยกลับมา เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อไม่กี่ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ หมู่บ้านที่มีบึงเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ในยามค่ำคืน ชาวบ้านเรียกมันว่า บึงต้องห้าม เย็นวันนั้น กลุ่มนักศึกษาสี่คนขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน แป้ง หญิงสาวร่างเล็ก หน้าหวานแต่ดูซีด เธอมักเป็นคนที่คอยห้ามเพื่อนเสมอ บอส หนุ่มหัวโจกชอบล้อเล่น ไม่กลัวผี ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ มิน หญิงสาวร่าเริง ผมสั้นลอนอ่อน ยิ้มง่ายแต่ขี้ตกใจ และตั้ม หนุ่มเรียบร้อย พูดน้อย แต่มีสัญชาตญาณไวที่สุดในกลุ่ม พวกเขาตั้งใจจะมาลอยกระทงที่บึงโบราณ เพราะอยากได้รูปสวยๆ ไปลงโซเชียล ระหว่างพักอยู่หน้าร้านค้า ชาวบ้านหญิงชราในผ้าถุงเดินเข้ามาเตือนเสียงสั่น อย่าไปลอยกระทงที่บึงนั้นหลังเที่ยงคืนนะลูก ที่นั่นมันไม่ใช่แค่บึงธรรมดา บอสหัวเราะเสียงดัง ป้า เดี๋ยวนี้ยังมีเรื่องผีแบบนี้อีกเหรอ แต่ตั้มแอบสังเกตว่า น้ำในบึงที่อยู่ไกลๆ เหมือนกำลังเคลื่อนไหว ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยสักนิด เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า กลุ่มเพื่อนทั้งสี่เริ่มเดินเข้าไปตามทางเดินแคบๆ มีเพียงแสงไฟจากมือถือที่ส่องสว่างในความมืด เสียงแมลงเริ่มเงียบลง เหลือเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันแบบแผ่วเบา ใกล้ถึงยังวะ บอสพูดเสียงดังขึ้นพร้อมหัวเราะ มินเดินเกาะแขนแป้งแน่น เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมาจากในป่า แป้งเดินรั้งท้าย หันกลับไป แต่ก็พบว่าไม่มีใคร แต่ในกล้องมือถือของเธอ เธอเห็นเงาของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ระหว่างต้นไม้ ก่อนที่เงานั้นจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบึงโบราณ บึงโบราณเป็นบึงกว้างใหญ่มากกว่าที่พวกเขาคิด ผิวน้ำนิ่งสนิท สะท้อนแสงจันทร์จนดูเหมือนกระจก ไม่มีเสียงลม ไม่มีแม้แต่เสียงกบหรือเสียงแมลง พวกเขานั่งลงริมบึง จุดเทียนบนกระทงที่เตรียมมาอย่างสวยงาม กลิ่นเทียนผสมกับน้ำเน่าอ่อนๆที่โชยขึ้นมา
กลิ่น
มินพนมมือหลับตา ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหมดจากเราลอยไปกับสายน้ำ ตั้มมองไปรอบๆ เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่าง กระทงของทุกคนค่อยๆลอยออกไป ยกเว้นของบอสที่ไม่ยอมลอยออกไปจากฝั่ง เขาหัวเราะ เฮ้ มันหนักไปหรือไงเนี่ย แล้วเตะกระทงลงน้ำ เทียนสั่นไหวก่อนจะดับลง แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเด็กผู้หญิงดังขึ้นมาจากกลางบึง เสียงที่ไม่มีใครควรได้ยิน เวลาเดินไปจนถึงเที่ยงคืน หมอกเริ่มปกคลุมทั่วบริเวณ แสงจากจันทร์ถูกกลืนหายไปในความขุ่นขาวหมอก ตั้มขมวดคิ้ว เฮ้ พวกนายดูนั่นสิ กระทงของพวกเขาทั้งหมด ค่อยๆลอยกลับมาที่ฝั่ง เทียนทุกดวงยังไม่ดับ แป้งหยิบกระทงขึ้นมาดู มีรอยนิ้วมือเปียกน้ำอยู่บนขอบกระทง บอส มันคืออะไรน่ะ สงสัยปลามันช่วยส่งคืน เขาหัวเราะพลางโยนก้อนหินลงน้ำ น้ำกระเซ็นขึ้นแล้วเงียบ แต่ไม่นานนัก มือซีดขาวโผล่ขึ้นมาจากผืนน้ำ คว้าข้อเท้าของบอสอย่างแรง เฮ้ย เสียงน้ำกระแทกดังสนั่น บอสถูกดึงหายไปลงไปในบึง เหลือเพียงฟองอากาศที่ผุดขึ้น ก่อนทุกอย่างจะกลับมานิ่งสนิท ร้องไห้กรีดเสียงลั่น แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในหมอก ตั้มพยายามโทรแจ้งตำรวจ แต่สัญญาณไม่มี แป้งยืนนิ่ง ตัวสั่น มือถือในมือส่องไปที่น้ำ กระทงของบอสลอยกลับมาที่เดิม เทียนที่ดับไปแล้วกลับติดไฟขึ้นมาเอง และบนกระทงนั้นมีเศษผมเปียกน้ำพันรอบดอกไม้ ตรงกลางมีรูปถ่ายของพวกเขาทั้งสี่ แต่ในรูปมีร่างของบอสยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาทั้งที่เขาควรจะจมน้ำไปแล้ว รุ่งเช้า หมอกจางลง เจ้าหน้าที่และชาวบ้านมาช่วยกันค้นหา แต่กลับไม่มีร่องรอยของบอส สิ่งเดียวที่พบคือกระทงสี่อันลอยรวมกันกลางบึง แป้งนั่งนิ่งอยู่ริมบึง ดวงตาเหม่อลอย เธอพูดซ้ำประโยคเดิมอย่างแผ่วเบา บอสยังอยู่ในบึง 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 เขาบอกให้ฉันรอเขา คืนลอยกระทงหน้าเขาจะลอยกลับมา เสียงลมพัด น้ำกระเพื่อมเบาๆ กล้องค่อยๆซูมเข้าไปยังผิวน้ำ แสงจันทร์สะท้อนอีกครั้ง กระทงหนึ่งอันค่อยๆลอยขึ้นจากใต้ผิวน้ำ และมีมือซีดขาวผลักมันขึ้นมาอย่างช้าๆ หัวเราะของเด็กผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนทุกอย่างจะเงียบลง เหลือเพียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เวลาผ่านไปหนึ่งปี คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองเวียนกลับมาอีกครั้ง หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นกลับมามีเสียงเพลงและแสงเทียนจากกระทงลอยอีกครั้งหนึ่ง ผู้คนยิ้ม หัวเราะ ลืมเลือนเรื่องราวในปีที่แล้วอย่างกับมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในมุมหนึ่งของบึง หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่เงียบๆ เธอสวมชุดสีขาวใบหน้าซีด เธอมองผิวน้ำด้วยสายตาเหม่อลอย ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือแป้ง หญิงสาวคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์เมื่อปีก่อน เธอค่อยๆ วางกระทงลงบนผิวน้ำ เทียนสั่นไหวแล้วจุดติดขึ้นเอง แป้งยิ้มเบาๆ ก่อนจะพูดเสียงแผ่ว บอส ถึงเวลาลอยกลับมาแล้วนะ จากนั้นลมเย็นพัดผ่าน น้ำในบึงเริ่มไหว แสงเทียนจากกระทงของแป้งดับลงในพริบตา เสียงบางอย่างดังขึ้นใต้ผิวน้ำ เหมือนเสียงหัวเราะของผู้ชายคนหนึ่ง และสิ่งสุดท้ายที่ชาวบ้านเห็นคือกระทงสองอันลอยคู่กันอยู่กลางบึง แสงเทียนทั้งสองส่องแสงสั่นไหวราวกับกำลังยิ้มให้กัน ก่อนจะดับหายไปในความมืด ไม่มีใครพบแป้งอีกเลยหลังจากคืนนั้น แต่ทุกปีเมื่อถึงวันลอยกระทง จะมีกระทงสองอันลอยขึ้นจากกลางบึง พร้อมแสงเทียนที่ไม่เคยดับ และบางคนสาบานว่า หากมองใกล้ๆ คุณจะเห็นเงาของชายหญิงคู่หนึ่งกำลังยืนจับมือกันอยู่ใต้ผิวน้ำ รอยยิ้มของพวกเขาสงบแต่เยือกเย็น จนหัวใจแทบหยุดเต้น นี่แหละคือเรื่องราวของกระทงสุดท้ายในบึงต้องห้าม